ข้าวเหนียวนุ่มดีเฮียงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับมื้อนี้หลังจากเลิกงานก็หิวข้าวครับได้เป็นข้าวผัดนะครับมาสู่พี่สู่น้องเด้อครับมื้อนี้ข้าวผัดไก่หมูแล้วก็ลูกชิ้นนะครับเนี่ยผัดกินเองครับแต่งหน้าด้วยอ่าเป็นต้นหอมครับแล้วก็บักแตงผัดแซ่บๆเลยนะครับใส่ไข่อีกสองใบด้วยครับนี่ก็เป็นน้ำซุปกระดูกไก่นะครับมาสดลองคอผมครับมื้อนี้มาหิวข้าวนะครับกายกับทุ่มครึ่งนะครับเย็นๆจักหน่อยครับมื้อนี้ครับว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับอยากข้าวผัดหมูไก่ลูกชิ้นกันแล้วนะครับก็ไปซับกันเลยครับข้าวเหนียวนุ่มดีเฮียงครับน้ำซุปพอดีเลยนะครับไก่ผมใส่เป็นส่วนสะโพกมันนะครับอืมคักดีเพราะพี่น้องต่างจังหวัดบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวผัดนำผมเด้อมื้อนี้แลงมาก็เริ่มเย็นๆนะครับขี่รถขึ้นเทิงภูเนาะโอ้ว่าหนาวคือหยังนี่ เข้ากันที่สุดแล้วนะครับบักแตง กับข้าวผัด อืม สุดแล้วแบบมีแฮงครับอีหลีครับน้ำซุป แข็งได้บ่มา แซ่บคักอีหลีครับ โอ้โหกรอบคักอีหลีเด้อ แกง อืม คักอีหลีครับสำหรับน้ำซุป สำหรับ <coughs> ข้าวผัด หมูไก่ลูกชิ้นมันถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับ สมกับบ่ได้กินโดนนะก็เลยจัดมาครับมื้อนี้ก็เลยน้ำซุปแซ่บๆครับ กระดูก ขาโต้ไก่ครับมื้อนี้จัดไปครับ ว่ากินได้ประมาณนี้ครับอิ่มแฮงคักแน่อีหลีครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้นะผมกินผิดพลาดประการใดหรือว่าใส่กินบ่สุภาพเด้อเด้อเปื้อนๆกินเล่นกินฟ้าจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับคลิปนี้ แล้วก็คือเก่าครับพ่อพี่น้องครับว่าเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok Fanpage YouTube แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมระยะพอเลี้ยงภาษาอังกฤษแล้วก็ Instagram ระยะภาษาอังกฤษเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆผมจะได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิป คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ กราบสวัสดีครับ